28 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ Xiaomi เปิดจองรถไฟฟ้า EV ตัวใหม่ล่าสุดของเขา SU7 นะครับจำนวน 88,898 คัน จองหมดภายใน 24 ชั่วโมง โอ้นี่เป็นเรื่องฮือฮามากๆในประเทศจีน
ครับมี
เกิดโกลาหลครั้งใหญ่เลย
คำถามคำแรกเลยอยากก่อนถามก่อนกันเลยครับ
ทำไมฮะทำไมฮะ
เมื่อกี้จากหัวข้อข่าวพี่เลยครับ
ทำไมครับ
ทำไมเขาไม่ลง8ให้หมด
เลข 9 มาจากไหนอะ
คำถามไหมสงสัยไหม
รถที่ขายเนี่ย 88,898 ทำไมไม่ 88
ทำไมไม่8อีกตัวเดียวน้อยไปอีก10คันนี่8ล้วนเลยนะ
อุตส่าห์มาวันที่ 28 แล้ว
จะเพิ่มเกินไป10คัน
นะ ฮะ
คือที่ถามเพราะอะไรเพราะคือคนจีนเนี่ยก็เหมือนของเราคือเขาชอบเลข8เหมือนกันเขามีเลขฮิตเขา
แล้วค่ามัดจำรถอ่ะในการจองรถอ่ะทำไมไม่ 8,000 หยวนทำไม 5,000 หยวน
<laughs>
<laughs> นะฮะโอ้โหแต่สิ่งที่ฮือฮามากๆคือ
ครับ
Xiaomi เนี่ยนะฮะเปิดให้โชว์รูมทั้งหมด59แห่ง
ฮะ
ใน
ใน 29 เมือง
29 เมือง ให้ทำการ test drive เจ้า SU7 ตัวนี้ได้
ครับ
คนแห่กันไปจนแบบว่าเกิดความโกลาหลวุ่นวายกันไปหมด
ครับ
แล้วจองเนี่ยหมดภายใน24ชั่วโมงคือวันเดียว
ครับ
80,000 กว่าคัน 80,000 กว่าคันเนี่ย มอเตอร์โชว์4ครั้งเลยนะครับยอดรวมทั้งหมดนะครับ
แล้ว คือโดยเขาเรียกประชากรของจีนเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับพี่เขาเป็นประเทศที่จะเรียกว่าทวีปก็ว่าได้
ใหญ่ใหญ่
ด้วยจำนวนประชากรขนาดนี้เป็นอันดับต้นของโลกเนี่ย
ใช่ ครับ
จะเห็นเลยครับว่าตัวเลขนี่ขนาดยอดจอง 80,000 กว่าคันเนี่ย
ฮะ
90,000 ตีกลมๆอ่ะ
ตีไป 90,000
90,000 คันเนี่ยวันเดียว20 ชั่วโมงจองได้หมายความว่าถ้ารถสามารถผลิตส่งได้ผมว่าอยู่ในไม่เกินเดือนเนี่ยรถพวกนี้ออกตลาดได้เลย
ครับ ที่ผ่านมาผมนึกว่า SU7 มีวิ่งในจีนแล้ว
ยัง
นี่ยังไม่เปิดขายเลยนี่เพิ่งเปิดขาย 28 มีนาคมที่ผ่านมา
ที่เปิดขายครับนี่เปิดขายนะครับสดๆร้อนๆเลย
โอ้โหแล้วตอนนี้นะครับ Xiaomi กำลังจะเปิดโรงงานแห่งใหม่
ครับ
สร้างในเดือนเมษายนตั้งแต่2ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็เสร็จไปตอนมิถุนายนปีที่แล้วกำลังยื่นขออนุญาตที่จะผลิต
ครับ
ที่โรงงานแห่งนี้นะเพราะว่าตอนนี้ความต้องการสูงมาก
ครับ
กับ SU7 เปิดราคามาดีด้วย
ครับ
นะฮะราคาที่เขาเปิดมาคือ 200,000 เท่าไหร่นะ 20,000 เอ้ยไม่ใช่
215,900 หยวน
หรือ 29,900 US ดอลลาร์
เริ่มต้น 9,900 USD ครับ
นะครับคิดเป็นเงินไทย1 ล้านเกือบเกือบ1 แสน
ประมาณ1 1 ล้าน 1เพราะว่าจริงๆถ้าดู segment จริงๆเนี่ยมันเป็น segment ที่เทียบกับรถหลายๆคัน
คู่แข่งเขามีใครบ้าง
ซิลก็เป็นหนึ่ง
BYD Seal
ซิลตัวหนึ่งหรือจะเป็นดีพอ
Deepal L
L07 ก็ถือว่าเป็นคลาสเดียวกัน
Ola 07
ก็คลาสเดียวกันแล้วราคาถ้าเดานะถ้าเดาว่า
คลาสเดียวกัน
Xiaomi ตัวนี้มาเมืองไทยเริ่มต้นก็น่าจะอยู่ประมาณล้าน
ครับ
3 ล้าน 4ประมาณนี้
ไม่โผล่ 1.5 ล้าน
ในตัวเริ่มต้นนะแล้วก็แบ่งรุ่นกันไปตามนั้นฮะ
ไม่เกิน ใช่ นะครับซึ่งน่าสนใจมากๆเพราะว่าทั้งรูปทรงสวย
ครับ ครับ
มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับไทคาน dimension เนี่ยต่างจาก Taycan นิดเดียวนะฮะคือไฟท้ายเนี่ยสั้นกว่านิดเดียวแล้ว
และคล้ายด้วยคล้าย
curve หลังเนี่ยองศาสูงกว่านิดเดียวที่เหลือนี่คือเป๊ะเลย
อืม อ่า
นะฮะในชาวเน็ตก็พูดคุยกันใหญ่เลยโอ้ยทำไมไปก๊อปเข้ามาขอโทษครับเขาไม่ได้ก๊อปเขาเอาคนออกแบบ Taycan เลยมาออกแบบตัว
ถูกครับ
SU7
ถูกครับ
อย่างนี้ไม่เรียกว่าก๊อปครับเพราะว่าเราก๊อปตัวเองไม่ได้นะฮะแต่เราเนี่ยสามารถใช้จิตวิญญาณของเราอันเดิมได้
ถูกครับ <laughs>
<laughs> ถ้า Porsche Design นะครับหรือว่า Design by Porsche อะไรเนี่ยนะฮะ คนที่ออกแบบอันนั้นก็มาอยู่บริษัทอื่นก็ออกแบบทรงนั้นได้
ถูกครับก็มันติดตัวเข้ามาครับแล้วทำไมไม่บอกว่าเขาเป็น
นะฮะ
Audi design บ้างอะเพราะจริงผมว่าเหมือน Audi มากกว่า Taycan เนี่ยนะ
<laughs> ไม่
e-tron เนี่ย RS เนี่ยยิ่งผมว่าเหมือนกว่า
คล้ายๆคล้ายๆ
เหมือนเจ้า Xiaomi SU7 เนี่ยเหมือน Audi มากกว่า Taycan เนี่ย
ใช่นะฮะแล้วสเปคดีนะครับเป็นชุดไฟชุดแบต800 โวลต์
ครับ
วิ่งกันหลักเกือบแบบเกือบแตะ900 กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนะฮะเรียกว่าปิ่มๆเลยแล้วมอเตอร์ที่สำคัญคือซอฟต์แวร์ของ
อ่า ครับ ครับ ครับ
Xiaomi วิ่งขึ้นหาที่จอดเองได้
ครับ
เลี้ยวหลบรถคนมีคนขวางจอดรอได้ด้วยโอ้โหเรียกว่าแทบอีกหน่อยคือลงจากรถแล้วรถวิ่งไปเองเลยไปไหนก็ไม่รู้
ครับ คือถ้าพูดถึงซอฟต์แวร์ต้องบอกที่หลังซอฟต์แวร์เนี่ยผมติดตามดูมากกว่าว่าถ้า
ฮะ
Xiaomi เนี่ยส่งรถคันนี้ออกตลาดโดยเฉพาะถ้าเป็นตลาดบ้านเราอะ
ครับ
อยากเห็นมากกว่าว่าเขาเป็นเขาเรียกเขาเป็นอุปกรณ์เกือบจะทุกอย่าง smart home อะไรต่ออะไรที่ว่าทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ย
ครับ
มี Xiaomi เข้ามาเกี่ยวข้องได้หมดอะแล้วถ้าเขามีรถอีกหนึ่งคันเนี่ย
นี่ ครับ
แล้วผมมั่นใจว่าเขาจะต้องผูกทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นเรียกเป็นเครือข่ายเดียวกัน
นี่ มันเป็นการตอกย้ำสโลแกนไงว่า
ครับ
พระเจ้าเป็นคนสร้างโลก แต่ทุกอย่างที่เราใช้อยู่บนโลก Xiaomi เป็นคนสร้าง
ครับ อันเนี้ยสโลแกนเนี้ยเด็ดคือที่บอกว่าถ้าเรามองเนี่ยเขาเป็นหนึ่งน่าจะเป็นแบรนด์แรกเลยของพี่
<laughs> ฮะ
แบรนด์แรกที่เรียกว่ามีก็เรียกถ้าภาษาบ้านเราเรียกสากกะเบือยันเรือรบอะ
ที่มีทุกอย่าง ใช่แล้วนะฮะอีกหน่อยเผลอๆมีเรือรบ Xiaomi จริงๆด้วยตอนนี้มีรถไฟฟ้า Xiaomi แล้ว
คือแบรนด์อื่นยังทำไม่ได้นะแนวคิดนี้ที่ผมยอมรับว่าแนวคิดนี้หลายๆคนคิดไม่ต้องอะไรครับแม้แต่เจ้าพ่อฝั่งอเมริกาอย่าง Apple เองเนี่ย
ใช่ ครับ ใช่ใช่
ก็คิดอยากจะได้เรียก complete ทุกอย่างอยากจะทำรถอยากทำมือถือ
ใช่
แล้วล่าสุดที่มีข่าวเลิกโปรเจกต์ไปแล้ว
<laughs> Apple บอกพัฒนามา10 ปีดูแล้วสู้คู่แข่งไม่ได้เลิกดีกว่า
น่ะได้ทำให้เห็นว่า
เออ
Xiaomi ทำได้นะเพราะถ้ามอง
ใช่
Xiaomi คือเริ่มจากมือถือของใช้ในบ้าน
ฮะ
ทุกอย่างจนตอนนี้มารถแล้ว
มาถึงรถแล้ว
ขายแล้วด้วย
ใช่
เสร็จแล้วเรียบร้อย
แล้วกำลังจะเชียร์กำลังจะลุ้นว่า ผู้ประกอบการในไทยเจ้าไหนที่จะเป็นตัวแทนของ
ครับ
Xiaomi
นี่กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะกำลังคุยกันอยู่ว่า
นะฮะเพราะว่ารูปแบบของธุรกิจเนี่ย Xiaomi เขาจะไม่มาลงทุนในประเทศอื่นๆเองแต่เขาจะปล่อยให้คนในประเทศนั้นเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์กันเล่นๆไหม
ครับ
คิดว่าถ้า Xiaomi จะมาประเทศไทยนะ Xiaomi ไม่มาเองอยู่แล้ว
อือฮึ
ขายรถยนต์เนี่ยไม่มาเองอยู่แล้ว
ครับ
ขนาดมือถือยังไม่มาเองเลยขายผ่านคนอื่น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า Xiaomi จะมาในประเทศไทยเนี่ยต้องมาในทรงไหนหรือว่าผู้ผลิตเจ้าไหนหรือรายไหน
ตอนนี้เดายากเพราะทุกคนเองเนี่ยต้องบอกว่าผู้จำหน่ายที่เห็นที่พันธมิตรกันระหว่างไทยกับจีนเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเรานั่งดูจริงก็จะมีเจ้าหลักๆที่เป็นธุรกิจวงธุรกิจรถยนต์อยู่แล้ว
ใช่
ก็มีเกือบทุกคนแล้วนะ
ใช่
คือถ้าบอกมีเกือบทุกคนแล้ว
ผมมองอย่างนี้คือตอนนี้ถ้าหาคนที่จะมาลงทุนเพื่อที่จะเข้าโครงการ
ครับพี่ ครับ
BOI แล้วไปสร้างโรงงานเลยเนี่ย
อืม
มันลงทุนเป็นหมื่นล้าน
อืม
มันยากเกิน
ครับ
แต่ตอนนี้มันมีอยู่สูตรหนึ่งที่ทาง
ครับพี่
MGC Asia เขาใช้อยู่
ครับ
MGC Asia เนี่ยนะครับเป็นตัวแทน XPeng
อ่า
กับ Zeekr
อืม
จอดอยู่ในงานมอเตอร์โชว์
ครับ
เขาไปร่วมมือกับอรุณพัฒน์
ครับ
อรุณพัฒน์เนี่ยเหมือนจะเป็นบริษัทแบบสตาร์ทอัพ
ครับ
สร้างโครงสร้างชุดแพลตฟอร์มรถ EV แต่ที่ไหนได้เขาจะเป็นคนที่สร้าง
ครับ
base ตัวถัง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าผู้ผลิตหรือว่าคนนำเข้ารถยี่ห้อใดก็ตาม
ครับพี่
มาร่วมมือกับอรุณพัฒน์ของปตท.
ครับ
แล้วให้อรุณพัฒน์เนี่ยผลิตเฟรมแล้ว import ชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบ
อ่า
อย่างเงี้ยเข้า BOI ได้
อืม
พอเข้า BOI ได้ปุ๊บได้ส่วนลดราคาสู้คู่แข่งในท้องตลาดที่เขามาตั้งโรงงานได้
อืม ครับ
ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยน่ามา
เป็นพันธมิตรรูปแบบใหม่
ผมว่า ถ้า Xiaomi จะมาต้องมาในรูปแบบนี้เพียงแต่ว่าจะมา
อืม
co กับใครดีกว่า
อืม
อาจจะเป็น MGC Asia ก็ได้เขาอาจจะเพิ่มอีกยี่ห้อหนึ่งก็ได้
อืม
จาก XPeng Zeekr อาจจะมี Xiaomi สักคันหนึ่งโอ้โหถือว่าเป็นผู้แทนจำหน่ายที่มี
อืม แบรนด์ใหญ่ที่มีรถไฟฟ้าในมือเยอะ
แบรนด์อยู่ใน โอ้โหมีแบรนด์อยู่ในมือ3แบรนด์เลยแล้วจะเป็นรายใหญ่ในประเทศไทยเลย
อืม ครับ
นะฮะน่ากลัวมากแต่เชียร์อยากให้ Xiaomi SU7 มาเพราะว่าเห็นตัวจริงมาแล้วในงาน
ครับ
Mobile World Congress ที่สเปน
ครับ
มันหยาดเยิ้มจริงๆคุณผู้ชมนะฮะแล้วถ้าราคามาล้านต้นๆแบบนี้สมมติราคาไม่เกิน1.5 ล้าน
ครับ
โอ้โห คือหล่อระดับเดียวกับไทคานแต่คุณจ่ายเงินแค่ล้านกลางๆอยากเลยมีแบบดาวถูกๆบ้างไหมผ่อนสักเดือนหนึ่งไม่เกิน
อยากเป็นเจ้าของไหมครับ
9,500
อืม เดี๋ยวมือถือรถ มือถือรถ